ก็จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วย ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Speed Drifter เกม Pay to Win ที่เราไม่มีตังค์ เอาเป็นว่าเรามาเล่นกันเถอะ เนี่ย ฝีมือก็ยันยันน่ะรถก็ไม่ได้ดีอะไรมาก แต่ก็ใช้ได้อะรถ <coughs> เนี่ย ไม่เหมือนกับคนเติมอะ ฝีมือผมก็ยันยัน ไม่ได้เก่งอะไรมาก และแถมหน้าตาและ skin ก็ไม่ได้ดีอะไรมากด้วย เฮ้ย ยืนบนรถเปะเปะฮะ เนี่ยเห็นไหมอะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็สู้คนอื่นไม่ได้ ฝีมือก็งานงานน่ะไม่ได้สู้คนอื่นได้ดูสิที่หนึ่งอ่ะ ก็อาจจะแซงได้อะ แต่ก็ ด้วยความที่ฝีมือก็งานงานน่ะ ทำไมตัวเองก็อยู่เนี่ยเห็นไหม ที่หนึ่งกลับมาแซงเราแล้วอะ ซื้อเนี่ยกลับมาแซงเราแล้วเห็นไหมฝีมือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากฝีมืองานงานน่ะประมาณนั้น ตามที่หนึ่งไม่ทันเนี่ยเห็นไหม พุ่งไปหาที่หนึ่งแล้วก็ฝีมือก็งันงันน่ะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็ ก็ยังไงก็ตามไม่ทันหรอก เย่แซงที่หนึ่งได้แล้ว เห็นไหมชนอ่ะ แป๊บเดียวก็ถูกที่หนึ่งแซงอีกแล้วอ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้ที่สอง ฝีมือผมก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้เรื่องเลยฝีมือก็งานงานน่ะ แต่ที่หนึ่งยังเก่งกว่าอีก เราก็ยังได้แค่ที่สองเองฝีมือเราก็งานงานหรอก เราก็สู้คนเติมไม่ได้อยู่ดี ไม่มีผู้หญิงให้จีบเลยสักคนเดียวถึงแม้เราจะจีบไม่ได้เพราะเราโนะอยู่ดีหน้าตาเราก็ยันยัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนเขามีค่าแฟชั่นกันเยอะมาก เนี่ยโดยเฉพาะคนนี้ เนี่ยคนอื่นเขาแต่งตัวอลังการแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวอลังการเลยว่าเพราะเราก็ฝีมือก็ยันยันด้วย ก็เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก รถเราก็ไม่ได้ดีเวอร์อลังการขนาดนั้นน่ะ ก็สู้รถคนเติมยังไม่ได้เลย อืม ซื้อเนี่ยชนกำแพง Speed Drift เออก็ยังชนกำแพงอยู่ เนี่ยคราวนี้ก็มาเป็นที่สามอีก เนี่ยก็ เนี่ยก็เจอคนเก่งๆก็อย่างนี้แหละ โอเคนะตอนนี้ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยครับชนอีกแล้วค่ะเห็นไหมฝีมือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็สู้คนเติมยังไม่ได้เลย โอเคตอนนี้เราก็ได้นายตัดเป็นที่เรียบร้อยนะ เออขับชนอีกแล้ว อาชืบ ฝีมือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากยังตามที่สองที่สามยังไม่ทันเลย อาจจะตามได้บ้างแหละ แต่ก็ช้าอยู่ดี ซื้อเร่ง speed ไป Speed Drifter ก็ยังได้ที่สามอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมฝีมือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ถ้าโดนแซงไปก็อันนั้นอะ เฮ้ย ต้องรีบแล้ว ที่หนึ่งออกลูม อะซื้อเข้าทัน เสี้ยววิสุดท้าย จริงๆรถแบบที่หนึ่งเราก็มีอยู่นะ แบบที่หนึ่งคนนี้อะ เนี่ยก็ที่หนึ่งคนนี้ก็ใช้รถแบบนี้อะ ถ้างั้นมาเปลี่ยนโหมดกันบ้าง น่าจะเล่นเป็นคู่นะ แบบไม่ใช่เล่นเป็นทีมมากกว่า มีเพศหญิงด้วย สวัสดีครับ เออ วันนี้เราได้ได้จะจีบสาว ผู้ที่ทีมคู่แข่งแบบโคตรเก่งเลยมีค่าแฟชั่นตั้งเยอะ รถคนอื่นตั้งสวยอะเราก็รถตัวเองก็งันงัน เนี่ยแป๊บเดียวเขาก็แซงเราแล้วอะ ที่เราแซงเขาได้ไงวะ เนี่ยฝีมือเราก็งันงันอะ โอเคถ้างั้นก็ นายรถสวยขอแซงไว้นะ เนี่ย เนี่ย ความเร็วปกติของรถฝ่ายศัตรูเนี่ยโคตรเร็วเลย แล้วเราจะมาขับตรงนี้ทำไมวะ ทำไมอยู่ดีเราได้เป็นที่หนึ่งวะ เนี่ยเห็นไหม ฝีมือเราก็งานงานน่ะก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก เนี่ยเห็นไหมเราก็เสียท่าไปแล้ว รถเราก็ไม่ได้ดีอะไรมากเลย รถเราก็ไม่ได้ดีเลิศเลอประเสริฐสีอะไรมาก โอเค ตอนนี้เราก็ เนี่ย ก็ไม่ได้ตามติดอะไรมาก สงสัยคราวนี้เราจะน่าจะแพ้แหละ ทำไมรถเราติดวะ เฮ้ยเพื่อนเราแซงเราไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนสู้ๆความหวังนี้เป็นของนาย เราพลาดท่าให้มันแล้วฝั่งศัตรูแบบเนี่ยโคตรเก่งเลย เนี่ยเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก คะแนนแปดคะแนนหก เนี่ยก็คงน่าจะงันๆแหละ เผลอๆแพ้ด้วยซ้ำ อ้าวทีมเราชนะยังไงได้ได้ไงโอ้เราเป็นที่หนึ่งโว้ยเพื่อนเพื่อน ให้เปิดกล่องดีกว่ามันมีอะไรบ้าง น่าจะเกลือ โอเค เปิดอีกรอบน่าจะเกลืออีกรอบไม่เปะเกลืออีกรอบ จริงๆถ้าได้เยอะกว่านี้ก็ดีนะ อย่างน้อยเราก็เป็นที่สอง งั้นยังมาเล่นโหมดต่อไปอันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วมั้ง โอเคเห็นไหมแล้วก็ ถ้าเราก็งันๆแหละ เนี่ยดูรถรถ นี่ทำไมรถคาร์ดี้มันเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ เออแต่ก็ช่างมาเถอะฝีมือเราก็ยันยันแหละ ก็ไม่ได้เลิศเลอประเสริฐสีอะไรว่า อย่างน้อยก็ไม่ได้กล่องเหมือนกับคนอื่น เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เราโดนแซงอีกแล้วอ่ะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรหรอก เนี่ยเห็นไหมเราโดนควันมาบังหน้า ใช่ เออ เนี่ยสุดท้ายเราก็เป็นได้แค่ที่สาม อาจจะได้ที่สองมาแล้ว แต่แต่ยังไงเราก็ถูกน่าจะถูกแซงอยู่ดี เห็นไหมถูกแซงอยู่ดี ตกมาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยที่โหลเลยเนี่ย จากที่หนึ่งอยู่ดีๆแถมเกือบเหยียบกล้วยเมื่อกี้ด้วยสุดท้ายเราก็เป็นแค่คนดวงซวย ไม่ได้ดวงดีอะไรมากสำหรับเราอะ เนี่ยโดนอีกแล้วอ่ะ อยู่ที่โหลเลย ขอไปด้วยเพื่อน คือเราก็ไม่ได้เลิศเลอประเสริฐศรีอะไรมาก เนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวก็จะอยู่ที่โหลอีกแล้ว เราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรบ้างสำหรับเรานะ ก็แค่เราก็แค่ได้ที่สามเอง อย่างน้อยก็แซงมาได้ที่สามอะ ก็ไม่ได้แย่ ก็เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็แค่ได้ที่สามเอง
คุณได้ปลดล็อกระบบ costume แล้ว
อะไรเนี่ย
ในระบบนี้หากคุณเป็นนักสะสมแฟชั่นแล้วก็ คุณจะได้รับรางวัลสุดพิเศษมากมายเชียวละ
อ๋อ
หากคุณทำการสะสมแฟชั่นได้หลากหลายธีม จะทำให้ได้รับค่าคอลเลกชันด้วย และคะแนนนี้สามารถนำไปปลดล็อก title collection ได้ พร้อมได้รับโบนัสค่าแฟชั่นอีกด้วย
รู้สึกงานๆน่ะ โอ้ของใหม่ได้ตั้งเยอะเลย
แข่ง ตอนนี้ระบบคลับเปิดแล้วล่ะ เธอสามารถเข้าพบปะเพื่อนๆนักแข่งคอเดียวกันได้แล้วสำหรับคลับ เธอสามารถเข้าคลับแนะนำ
ไม่ไม่อยากเข้าครับ เนี่ยฝีมือเราก็ยันยันน่ะของแต่งเราก็ไม่ได้เป็นผู้นำใคร ทำไมคนแฟชั่นสูงๆชอบใช้รถคาเปลี่ยน แจกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดีตรงไหนเนี่ย มันอาจจะดีแบบดีมากๆอะไร เนี่ย เราอาจจะไม่รู้พลังของรถคาร์ดีก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยบ้าอะไรอะขี้โกง โอเค ต่อไปเราก็ใกล้จะอันนั้นแล้ว โอเค ต่อไปก็ดีฟ โอเคลาวสองแล้วเย่ ตอนนี้ฝั่งศัตรูอยู่ถึงไหนแล้ว แล้วก็น่าจะอีกสักพักเราก็คงน่าจะถูกแทงแล้ว เมื่อกี้บะอะไรอ่ะ บะอะไรอีกแล้วนะ โอเคสงสัยเขาคิดว่าเราเก่งเกินไปผิดทางที่ฝีมือเราก็ยันยันน่ะ เย้เราได้ที่หนึ่งแหละ สถิติใหม่ด้วย หลังจากนั้นก็รอพวกเขามา ทำไมพวกเขาหยุดนิ่ง สรุปคือเราได้เป็นที่หนึ่งแก่เพียงผู้เดียวนะ ทำไมไม่มีเสียงชื่นชมเลยอ่ะ ส้มๆสิ ทำไมทำตัวเหมือนหมดอะไรตายอยากอย่างเนี้ย การแพ้เป็นเรื่องธรรมชาตินะ แล้วก็เคยแพ้มาก่อน เอาเป็นว่าก็จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วทำไมต้องพูดรัวด้วย ไม่ใช่พูดเรือเราเลยไปก็ทันอ่ะ ทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยวะ บ๊ายบาย ก็ฝีมือแล้วก็ยันๆแหละ ก็ไม่ได้โชว์เทพอะไรมากหรอก บ๊ายบาย